อันนี้ฝรั่งกิน กินอะไร
นานๆได้เจอกัน
ข้าวปุ้นแกงไก่
ข้าวปุ้นแกงไก่ใส่หน่อไม้
เจ้าของเองยังจำซื้อมาได้
อร่อยบ่ อันนี้นางหงาแฟนเมียฝรั่งอยู่ที่อเมริกา อันนี้ยูทูบเบอร์
ยูทูบบ้า
ยูทูบบ้าอ้าว
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะหลังจากที่ Tukta ได้พาเพื่อนๆสำรวจรอบๆบ้านพี่บุตรทั้งข้างในบ้านทั้งนอกบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Tukta ก็ได้รับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ Tukta ก็สิได้พาลูกๆนะคะ ไป Sky Zone เนาะค่ะ เพราะว่าลูกๆเขาอยากไปเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะในกับมาตาม Tukta ไป Sky Zone นำกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะพี่บุตรเล่ากะเตรียมห่อกับข้าวกับน้ำให้ Tukta กลับไปกินอยู่บ้านน้ำอยู่เด้อค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้ Tukta กับลูกๆก็ได้มาถึง Sky Zone แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆค่ะพอเข้ามาข้างในนะคะ คนละอย่างคนละแบบกับข้างนอกเลยค่ะ ดูสิคะข้างในคนเยอะมากๆค่ะคึกคืนมากๆเลย เสียงก็ดังด้วยนะคะ เดี๋ยว Tukta ก็จะพาลูกๆเข้าไปซื้อ ticket นะคะ ก่อนที่จะไปซื้อ ticket เราก็ต้องแบบว่ากรอกข้อมูลของเรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราก่อนนะคะ ข้างนอกก็ยังสว่างอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาข้างในนะคะเขาปิดไฟเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะ ไปกรอกข้อมูลส่วนตัวของ Tukta กับลูกๆก่อนนะคะ แล้ว Tukta ก็จะทำให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ Hi Elisha Hi <laughs> ลูกชายก็ดีใจนะคะ ลูกสาวก็ดีใจที่ได้ ที่แม่พามานะคะนี่ค่ะ ทั้งอยากจะนอนด้วยใช่ไหมลูกง่วงนอนไหม <laughs> ก็เหนื่อยๆนะคะ แต่ว่าเขาอยากเล่นค่ะ โอเคนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวของ Tukta เลย เห็นไหมคะเพื่อนๆคะคนยืนรอกันเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ จุดตรงนี้นะคะเนี่ย คนก็พากันกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัวอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เข้าไปนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็กดตรงนี้นะคะ แต่ว่าเราใช้เมาส์คลิกเอานะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็อีเมล เบอร์โทรศัพท์ address นะคะ มากี่คนอะไรประมาณนี้ลูกกี่คนประมาณนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไป ทั้งลูกเราก็ต้องใส่วันเดือนปีเกิด ใส่เบอร์โทรศัพท์ใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อ ticket เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็ให้ socks มาแล้วก็ให้เสื้อมาด้วยนะคะ เสื้อ เรืองแสงนั่นเองนะคะ ก็มีสีชมพู สีส้ม สีเขียวนะคะ แต่ว่าของ Tukta เอาสีเขียวนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็เข้าไปข้างในชมบรรยากาศข้างในด้วยกันค่ะ เห็นไหม ลูกชาย Tukta ก็จะเข้าไปกระโดดแล้วค่ะ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศข้างในค่ะโอ้ยทุกคนสนุกสนานนะคะ เด็กๆก็สนุกค่ะ ส่วนผู้สูงอายุอย่าง Tukta นะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็จะพาลูกๆเดินทางกลับบ้านนะคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ลูกสาว Tukta ฟังเพลงชาติไทยค่ะ You need to stand like straight. Don't move. Yes, stand with your sister.
No.
ตายทั้งมวลด้วยที่ร่วนมา
Stop!
Wait.
Stop! That's a bad song.
Hey, I don't. That's not a bad song. Go stand over there. Don't.
No.
Lisha.
I don't like that song.
It's a Thai ธงชาติไทย
It's boring.
Okay, now you guys can move. That mommy Thai song again one more time. เพื่อนๆคะ ตอนนี้ Tukta กับลูกๆก็ได้อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ Tukta ก็ขำขำลูกสาวค่ะ อยู่ดีๆเขาก็ไปเอาแรดท็อปในห้องนอนเขานะคะ ออกมาแล้วเขาก็บอกว่า แม่แม่ฟังเพลงนี้ค่ะ Tukta ก็ว่าเพลงอะไร <laughs> ที่ไหนได้ท่านผู้ชม ลูกเปิดเพลงชาติไทยให้แม่ฟังค่ะ แล้วเขาก็ฟังด้วย เขาบอกว่าแม่เพลงนี้แปลกๆ ก็คงจะแปลกนะลูกเอ้ย เพราะลูกไม่เคยได้ยิน ข้ามขำลูกสาวเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้กับเขาวันนี้ หรือว่า Tukta พาเขาไปเจอเพื่อนๆคนไทยเขาก็เลยแบบว่า รู้สึกอยากจะเรียนอะไรเกี่ยวกับ ประเทศไทยหรือว่าบ้านเราหรือว่าเมืองไทยก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ <laughs> ขำตลกดีค่ะ สรุปวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ Tukta กับลูกๆมีความสุขอีกวันหนึ่งค่ะ Tukta ก็ได้ไปบ้านป้าบุตรนะคะ แล้วก็พาลูกไปเล่น Sky Zone นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ กลับมาถึงบ้านก็เกือบ4 ทุ่มพอดีนะคะ Tukta ก็เลยหิวข้าวนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพามาดูว่าป้าบุตรให้อะไรมากินบ้างนะคะ ป้าบุตรห่อให้เลยนะคะ ป้าบุตรใจดีมากนะคะ พี่พัดก็ใจดีนะคะ น้องหงาก็ใจดีเนาะเนี่ยค่ะ ได้ไปเจอเพื่อนคนไทยด้วยกันดีใจมากๆเลยค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเนี่ยค่ะเดี๋ยว Tukta จะให้ดูนะคะว่า ป้าบุตรให้อะไรมากินบ้างนะคะ แต่ยังไง Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching นะคะเนี่ยค่ะ โอเคเนาะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะดูป้าบุตรแบบว่าให้ของกินมาเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ป้าบุตรพี่พัดนะคะ แล้วก็หงาใจดีมากๆนะคะ ถั่วงอกป้าบุตรทำเองนะคะ เนี่ยค่ะ ปลาส้มปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็แกงเนาะอุ้ยน้ำยา นี่ก็อ่อมนะคะ นี่ก็อ่อม อ่อมหน่อไม้ใส่ไก่ นี่ก็หน่อไม้ส้มนะคะ ป้าบุตรทำไว้เนาะ นี่ก็ต้นมะกรูดเอามาป้าบุตรให้มานะคะ เอามาฝากเพื่อนแตงเนาะ นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ นี่ป้าบุตรก็ให้มาฟรีอีกนะคะ ป้าบุตรใจดีมากป้าบุตรทำอาหารเพียบเลย นี่เสียดายที่แบบว่า เราอยู่กินต่อไม่ได้เนาะป้าบุตรยังมีทำลาบปลาแซลมอน แล้วก็ลาบอะไรอีกเยอะแยะเลยยำอะไรอีกเยอะแยะเลย แต่ว่า Tukta ก็ ต้องพาลูกไปเที่ยวที่อื่นด้วยเนาะเพราะว่าลูกก็อยากไปที่อื่นเนาะเนี่ยค่ะ ยังไงก็ Tukta ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye.